สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ อีเน็บครับ มีอีเน็บนะครับสันหนาหกมิลครึ่งนะครับ กว้างสองนิ้วสี่หุน คมยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วพอดีครับ ด้ามจะยาวเก้านิ้วนะครับเลขสวยครับด้ามเก้านิ้ว ด้ามจะกึ่งลายนี้นะครับ ครับ ครับ สันหนาหกจุดห้า ครับมีเหน็บ ดูคมนะครับ คมประมาณนี้ครับ ครับ เรามีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ งานพกพาไปไร่ไปสวนนะครับไม่ต้องกลัวบาดมือ
ตาลาบเป็ดแกงขี้เหล็กข้าวต้มผัด ลาบเป็ดแกงขี้เหล็ก
รีวิวของอยู่ครับรีวิวขายของอยู่ ขอโทษที ครับฟันไม้ไผ่แห้งครับขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งขาดแล้วนะครับ ผมยังอยู่ครับ เดิมครับ ครับท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ปอกจะเป็นปอกสแตนเลสนะครับไม่ขึ้นสนิมครับ ยาวเก้านิ้วคลึงลายนี้นะครับ ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้ ครับพกพาสะดวกสบายนะครับ เป็นป่า ฝันได้เลยครับตามสบายเลยครับ สนใจโทรมาสอบถามค่ายได้ครับผม